สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LookBazChannel นะคะ วันนี้เราก็อยู่ด้วยกันในเกม PUBG Mobile เหมือนเดิมนะคะ เขามาพร้อมกับชุดทองใหม่ที่เท่มากๆ เอาเป็นว่าวันนี้เราก็มาพร้อมกับงบ 20,000 UC นะคะ จะหมดเท่าไหร่จะได้อะไรบ้างนะคะใน UC ที่เติมมา แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปสำหรับใครที่สนใจอยากเติมเกม PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant Arena Breakout และเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถไปเติมได้ที่ร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมมากมายที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีจากผู้ใช้งานบริการจริงมามากกว่า 200,000 คน และเดือนนี้เขาก็มีโปรโมชั่น 11.11 ด้วย 1 Clever Coin คูณ 2 สำหรับเกมมากมายบนเว็บไซต์ 2 add LINE @CleverPay เพื่อดูโค้ดส่วนลด 100 บาท จำนวนจำกัดด้วยนะ รีบเลย 3 flash sale หลายเกมดัง ลดสูงสุดถึง 30% อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องลูกบาสชาเเนลแจ้งโค้ด LOOKBAZ ในทุกๆ ครั้งที่เติม จะได้รับส่วนลดเพิ่มไปอีก ว้าว เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ดลูกวัดกันเยอะๆนะคะพ่อมดจะได้สปอนช่องเราต่อไปยาวๆ วันนี้เราจะดวงดีเหมือนเกม ROV ไหมนะ คือวันนี้แม่ขอแบบว่า10,000นะลูกนะ แล้ววันนี้พรุ่งนี้แบบอยากกินอยากเปลี่ยนจากน้ำแดงกินโกโก้ชาเขียว กาแฟอะไรเงี้ยก็มาเข้าฝันแม่นะลูก นี่มันตุ๊กตาเลยว่าลูกเทพ เริ่มน่ากลัว วันนี้ขอหมดไม่เยอะนะลูกนะ
ลูกเทพหรอครับ 555
ลูก <laughs> ขอดูของรางวัลนิดนึง โอ้ นี่ตัวอะไรอ่ะ ควายเหรอ มันคืออะไร ตัวอะไรอ่ะ
เขาหรือโคนไอติมครับ
ชุดพิชิตอาร์กติก เขาหรือโคนไอติมมันคือโคนไอติมหรือเปล่าไม่รู้อะทำไมเขาไม่ทำหน้าที่เท่กว่านี้วะ หรือว่ามันโอ้เนี่ย โอ้เขาว่ารู้สึกว่าหน้ามันแก่ไปหน่อย <laughs> หรือผมคิดไปเอง แล้วก็มีกระเป๋าด้วยโอ้ยกระเป๋าชอบนะ กระเป๋ามันดูแบบมินิมอลดีอะ นี่ที่อยากได้ของกล่องนี้เลยก็คือ อูซี่ค่ะ อยากได้มาก เรามี M4 น้ำแข็งไปแล้ว เรามี AK น้ำแข็งแล้ว แล้วก็อูซี่น้ำแข็งยังไม่มี นี่มันกล่องละลายซับ
เผ่าไวกิ้งก็ประมาณนี้
ดูดิโอ้โหกล่องอูซี่ยังสวยเลยอะ
แบบนี้ต้องละลายซับแล้วครับ
ตาย อันนี้เวอร์ชันอะไรอะ โมเมนต์เกียรติยศ ดูนี่มันสวยจังเลย
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ก็ทุกคนใครที่แบบว่าอยากเปิดกล่องนี้หรือว่ากล่องไหนๆนะคะลูกบาสก็ฝากพ่อมดเคเบอร์ด้วยนะคะ
ชอบนะเนี้ย ผมหมด M7 ไป
ที่แคปชั่น
17,000 UC เลย
อ่ะ มา ทุกคนคิดว่าลูกบาสจะได้ชุดที่กี่
มีคาถาไหมครับ
UC คะไหนลองเดากันมาดิ
อันแรกได้เลย
ใครเดาถูกคนแรก
ท่องคาถาก่อน
ผมให้
ลูกรัก GM อยู่แล้ว
100 ในไลฟ์สดวันนั้นลูกบาสก็ได้มีการจัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆขึ้นนะคะ ให้คนดูได้ทายมาว่าลูกบาสจะได้ชุดในกล่องที่เท่าไหร่นะคะ มีคนทายถูกแล้วแหละเดี๋ยวลูกบาสจะมีการติดต่อกลับไปนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ร่วมสนุกนะคะ ถึงมูลค่าของรางวัลมันจะไม่ได้เยอะอะไรเลย แต่ทุกคนให้ความสนใจแล้วก็คอมเมนต์ร่วมสนุกกันเยอะมากๆ live stream หน้าใครที่อยากจะร่วมสนุกด้วยนะคะ ในวันที่ลูกบาสแบบอาจจะเปิดกล่องเปิดชุดอะไรแบบนี้ก็สามารถไปเจอกันได้ หรือใครอยากจะสนับสนุน support หรือว่าส่งของขวัญก็สามารถไปได้ที่ TikTok ช่อง LookBazChannel นะคะสำหรับเวลา stream ลูกบาส stream ทุกวันอังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ หยุดทุกวันจันทร์แล้วก็พฤหัสยังไงก็ไปเจอกันได้ใน TikTok LookBazChannel นะคะ โอเคพอแล้วค่ะ พอแล้วตืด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 พอแล้วนะลูกบาสพอแล้วนะ ไม่ต้องทายแล้วนะคะเดี๋ยวมันเยอะเกิน
ร้อนเงิน 555
100เดียวแม่งแย่งก็เหมือน1,000แบหนึ่งกล่องแรก มีใครทายหนึ่งกล่องไว้ปะเกล็ดเกลือไปกันต่อฮะ10กล่องวิลืมให้น้องกดเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยให้น้องกด
กล่องที่เท่าไหร่แล้วพูดบอกด้วยนะ
1กล่องนี่10กล่องไม่มา
หวัดดีกับ เกลือ
ได้ red dot อุ้ยของขวัญพื้นที่ส่วนตัวเพิ่มค่านิยมของอู้อันนี้ถือว่าดีไหมอ่ะผมขออนุญาตใส่ถุงนิ้วให้น้องก่อนขอแบบว่าชุดออกง่ายๆหน่อยนะลูกนะอุ๊ยอยากกินอะไรมาเข้าฝันนะจิ้ม50สาธุอุ้ยอัญมณีพายุหิมะ
ดีอยู่ ชาเขียวคว่ำค่ำ
ก็ถือว่าได้อยู่ชุดแรกกี่อันน่ะ
แปลก
6อันอูซี่2ตอนนี้เรามี1โอ้ใช้เศษ50แต่อันนี้สวยมากเลยเครื่องร่อนอีกาในตำนานเนี่ยสวยจังโคตรเท่เป้าหมายของผมคืออูซี่ไปกันต่อเลยฮะกูจิ้มไม่ติดน้องออกโอ้ผมว่าไม่ใช่แล้วน้องอาจจะแบบว่ายังไม่พร้อมออกงานวันนี้น้องรู้สึกอารมณ์ไม่ดีหรือเปล่าตอนนี้หมดไป41กล่องแล้วทำไมผมไม่เห็นดวงดีเหมือนคนอื่นเขาเลยครับแม่ต้องป้อนข้าวหนูนะ
ไปเรียกน้องลูกกอกอะ
น้องลูกเทพของแม่จัดไปเลยลูกกล่องนี้มาแน่นอนไป อุ้ย
ปะกิมเจต่อ
สมูก็ไม่ธรรมดานะฮะ ไม่มีวี่แววชุดมาเลยว่ะ51กล่องแล้วฮะ หรือว่าแม่ต้องร้องเพลงนี้ให้ลูกอมฟังหรือเปล่าจุดนำเดชจะมารับคายนึกบงนึกบงนึกชกนึกไม่
สวัสดีครับ พี่ลูกบาสคนสวย
เรานี้แหละฮะมาแน่นอนนะของดีนะครับผมไปเลยลูกเปิดเพาะขนาดนี้หาไม่ได้ที่ไหนแล้วเด้อพูดแค่นี้น้องจิ้มไม่ค่อยได้เลยอะวันนี้น้องจิ้มไม่ค่อยติดเลยอะน้องจิ้มหน่อยคือแบบร้องเพลงเพราะจนขนาด จิ้ม
สวมเข่าครับ
อุ้ยไม่ได้จะเอาขออัญมณีเลยลูก <laughs> ไม่ได้จะสะสมไอ้ขอชุดเลยไม่ได้จะเอาอัญมณีขอชุดเลยได้ไหมเอาเข่าน้องจิ้มเอาได้เหรอ
น้องดื้อไปนิด
เออว่ะลองไหม สรรหาอุ้ย เป๊ะติดไหมอ่ะ
อันนี้ได้แน่ๆดวงน้องหมดไปกับ ROV แล้วหมาย
อุ้ย กูก็ว่าทันไม่ติดกูใส่ผิดข้าง นั่นน่ะดิ น้อง วันนี้น้องรู้สึกทัดไม่ค่อยจะติดเลยอะ ชิบหายละ อุ้ยได้นี้อยู่นะคะของแต่ง แม็กรีโหลดเพิ่มความจุ น้ำแข็ง <sighs> ตอนนี้ได้อัญมณีมา2นะคะเศษ 34น้อง
หัวน้องปักละ
วันนี้น้องเล่นตัวมากเลยว่ะทำไมวันนี้น้องทัดไม่ติดอ่ะเราต้องช่วยน้องว่ะวันเนี้ยอุ้ยน้องเล่นตัว เว้ย
น้องพยายามบอกพอก่อนแม่
คิมฟิตนึกว่ากูน่าจะต้องกดเองแล้วเหรอฮะวันนี้น้องแบบว่านั่งดูเฉยๆก็ได้ลูกนั่งดูเปิดเนาะหรือว่าต้องใช้ตีนกด วันนั้นเอาตีนกดออกไง ตีนกดตีนน้องกด น้อง ขอแบบแม่นๆดวงวันนี้ต้องเป็นของแม่ลูก อุ้ยซ้ำอีกแล้วอ่ะได้ของซ้ำทำไมมันเกลือวะอ้าวถุงนิ้วหายไปแล้วเอ้าน้องสลัดถุง เอ้ามันอยู่ที่ตีน สรุปใครมึนสรุปใครมึนกูมึนหรือน้องมึนกูเนี่ย
น้องไม่อยากกด
น้องโอ้อยู่ที่ ก็ว่าจะเรียกใส่ที่หัวไม่ใช่เหรอ ว้าวระเบิดมือผู้พิชิตอาร์กติกนะฮะ เฮ้ยได้กระเป๋าดาบน้ำแข็งด้วย ถือว่ามันก็ได้ของดีทุกๆครั้งที่เปิดอยู่นะเนี่ยแต่แค่ยังไม่ใช่ชุด ได้กระเป๋ามาแล้วกับได้สโมกก็ถือว่าไม่เค็มเท่าไหร่แต่ก็แค่คอแห้งๆนะเอาสูตรไหนดีวะ ไม่มีสูตรแล้วเนี่ยขอนิ้วตัวเองแล้วกันตอนเนี้ย เฮ้ยเครื่องร่อนอีกา
สูตร 2 1 2 2 2 4 2 3 6 เอานิ้วก้อยกดดู
สวย
กด1รีดวงดวง
คนหนึ่งมันแพงกว่าครั้งหนึ่งเลยนะมีใครส่งของขวัญให้เต้นแล้วกดไหมคะ อุ้ยขอบคุณหมีครับ เต้ากระต่าย ขอบคุณครับมาแล้วมีคนแบบว่าเปย์หมีมาให้ละดวงต้องดีขึ้นดิวะ
Hello
หนัก หนักกว่าเมื่อกี้ โอ้ยหมดแล้วดวงผมไปกับ ROV หมดแล้วเลือดจะเสือโอ้ยขออยากกินน้ำนิดนึง
ล้างคอเลย นี่ใช่พี่ลูกบาสพาเกลือไหมครับ
<laughs> จริงๆแล้วน่ะเหรอ UC ที่ฉันเอามาเปิดในวันนี้น่ะ มันก็แค่เป็นเศษเงินของฉันเท่านั้นละ จริงๆแล้วฉันไม่ได้อยากจะได้มันนักหรอกนะไอชุดแบบเนี้ย ไม่เห็นจะสวยเลย skin ปืนนูซี่มันก็ แค่เป็นน้ำแข็งที่เงาวับ เวลายิงก็มีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างจะเวอร์วัง พร้อมกับ loot box สุดเท่ไม่เห็นจะอยากได้เลย เปิดเล่นๆไปงั้นล่ะเอาจริง
คาร์บอยหนึ่งที
พอดีว่า ฉันจะคุยกับใครอย่างนั้นเหรอมันก็ขึ้นอยู่ว่าใครถามมันก็เป็นกล่องที่มันก็ไม่ได้สวยอะไรเลย อุ้ย
ฮัลโหลก้า
ฉันไม่ใช่สตรีมเมอร์แต่ฉันเป็นเจ้าของบริษัทไงล่ะ <laughs> หาอัญมณีอีก2ก็ได้ชุดนะคะแต่ว่าจะหยุดที่กี่กล่องนี่ละมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้
พลูไม่มีเตรียมนะ
100 นี่วันนี้ผมมีหมวกมาด้วยเฮ้ย
มาพอดีเลย
แล้วพี่ส่งยูนิคอร์นเลยเหรอผมใส่หมวกเปิดเลยแล้วกันวันนี้ผมจะเป็นคาร์บอยไปเปิดเลยฮะจังหวะนี้แหละ
OMG
ทำไมมันเกลือจังเลยอ่ะตอนนี้หมดเป็น 131 แล้วอ่ะ <coughs> เว้ยไม่อยากได้ใครอยากได้นี่ฉันก็แค่แกล้งๆมาเปิดไปอย่างนั้นแหละ
ไว้มีโอกาสจะบวชให้ครับ รัวๆเลยครับ
ไม่ต้องออก
ไม่นะกางเกงตัวนี้
ไม่ต้องออก ผมล้อเล่น ออกเจอ
ไม่ออกจริง
อุ๊ย limit คือ250กล่องเปิดให้ถึง 250ปี
เปิดต่อเลย
กดปั๊มแล้วออก5ครั้งแล้วกดย้ำ2ครั้งอ๋อกดนี้เหรอ1 2
ตุ๊กตานำโชคต้องมา
3 4 5แล้วกดย้ำ2ครั้ง ไป เกลือเทนเนี่ยใครขโมยใครอะเปิดไปก่อนตอนผมขึ้น stream ปะเนี่ยมันเอาดวงเราไปแล้ว171กล่องชุดไม่มาปืนไม่มานะคะ
เอาลิ้นเปิดพี่ 5,555
ทุเรศ ทุเรศใครจะไปทำอะไรแบบนั้นป้าโบคอแตกมาก <laughs> ไม่เอาอะ สกปรก อุ้ยทุเรศใครให้ผมทำอะไรบุ แพ้ข้อศอกเปิด น้องก็ได้ อะไรอ่ะโอ้ ไม่เอา เค็มจัดเลยอ่ะ หมดไป 7,000 UC อุ้ยเกิน 7 8 9 10 11,000 UC แล้วสุดยอดอ๋อพี่ไม่ให้โอกาสลูกอมอีกรอบแล้วกัน
บาส
ลูกอมลูกที่น่ารักสุดที่เลิฟคนดีคนเดิมคนที่ดวงดีที่สุดเป็นคนที่น่ารักที่สุดเลยเป็นคนที่
ผมตั้งไว้ 12,000 กว่า ใช้จมูกเปิด
จมูกน้องเหรอเล็กๆนะ ขอให้แบบว่า หมดไม่ถึง250ได้ไหม
ลูกบาสน้องรัก
นะลูกอม ลูกสุดที่ไม่ติดด้วยอุ้ยทำไมวันนี้แบบดื้อมากไม่ดื้อน่ารักที่สุดคนเนี้ยแบบว่าน้องน่ารักมากถึงน้องจะทำหน้ามุยเงอ วันนี้น้องไม่กดให้กูเลยวะ <laughs> ทุกคน น้องไม่ติดเลยน้อง
อย่าทำร้ายน้อง
อย่าดื้อนะ น้อง น้อง
ขาหรือแง่งขิง
จนไม่เห็นกับตา
ต้องใช้ลิ้นแล้วพี่
จนพระใจมันเจ็บ
เอาลิ้นเปิดครับ
ขายต่อฮะตัวนี้
555
<laughs> อุ้ย ไม่ขายหรอก
หน่วยงานไหนเข้าช่วยน้องที
เอาไงดีเอาสูตรไหน เอาสูตรไหนดีรอบนี้เมื่อกี้ข้อศอกขวาต่อไปข้อศอกหมาเฮ้ยข้อศอกซ้าย
ใช้จมูกกดครับ
อัญมณีมาอีกแล้วฮะท่านผู้ชม โอ้โห
เอาหัวแม่ตีนกด
ย
ปลอบใจปลอบใจ
โอ้ ย thank you ขอบคุณครับ เอาหน้าผากด้วย ที่ผมเต้นไปเมื่อกี้โดเนทจากคุณ
อย่าว่าน้อนพุง
thank you ส่งให้ขอให้สำลิดผลใน10กล่องเนี้ยไป
ที่สุดเลย ลุยลุย
อุ้ยเมื่อกี้คนโดเนทมา100คุณอะไรนะให้เอาหน้าผากเปิดใช่ปะได้แล้วผมลองเอาหน้าผากเปิดเอาแว่นนอนก่อน ว่าผมจะเล่นยังไงวะ ผมจะเล่นยังไง สรรหาให้ทำ
สู้ๆครับเดียวก็ออกมัง เกลียวมาทั้งมหาสมุทร
เอาจมูกเปิดเหรอ หมดคำซิว่าวแล้วอ่ะ
อีก 2 รอบ เอาขนตาเปิดได้ชัวร์ๆมาแน่นอน
มาแน่ๆเกลือ
10 กล่องสุดท้าย มันจะแลกได้แล้วนี้ GM เค็มจัด
เซนเซอร์ก่อนนะเซนเซอร์
รอบนี้มาแน่ครับ
เซนเซอร์
ลิ้นเปิด
ตลกผมใช้ตีนกดไปแล้วไม่ให้ผมใช้ลิ้นตลก
รอบนี้แหละ
เคไม่ได้แล้วแรกแล้วครบแล้ว250ไหนมีใครทาย250บ้างคะ มาต้นไลน์ที่เขาเปิดให้ถามให้ตอบให้ทายอ่ะ ใครคือผู้โชคดีวะเดี๋ยวไปย้อนดู ว่าใครเป็นคนพิมพ์มาคนแรกและเดี๋ยวลูบาจะทัก
มาไม่ทันตอนถ่าย
และเดี๋ยวลูบาจะทัก TikTok ไปเองนะคะ
259
กลับมาหมด 14,000 ใช่หมดไป 14,000 UC แล้วเปิดได้แค่อะไรรู้ไหมได้แค่ชุดพิทักษ์อาร์กติกอีกาได้กระเป๋าแล้วก็ได้อันนี้น่ะ
45
ของขวัญเนี่ยของขวัญหลายอันอยู่มั้งแล้วก็ได้เศษมา
ใส่ชุดไรครับวันนี้
167 แล้วก็ได้ท้ายมาอยู่นะได้ท้ายมาแต่จำไม่ได้แล้วว่ากี่อันไม่ได้ดูเลยพอดีเลย 6 7 8
กดเก็บของด้วยครับ 432
พอดีเลยได้ทั้งปืนแล้วก็ได้ทั้งวูซี่นะคะ8อัญมณีอันนี้คืออะไรอ่ะ ผู้พิชิตอาร์กติกท่าอีโมชั่นสรุปขอเสียงปรบมือให้กับ ลูกบาสด้วยนะคะ เปิดชุดนี้ไม่ได้ค่ะ
ในรอยยิ้มมีน้ำตาซ่อนอยู่ เสียงแบบน้อยมาก
ฮะ กดผิด <laughs> ทำไงอ่ะกดผิด
บริษัทเกลือจำกัดมหาชน
โอ้
โดยประธานลูกบาส
โอ้
เย้ย จบข่าว
อุ้ยมึนแรกโอเค
เกือบแล้ว
ติดตั้ง โอ้ งวดอัปเกรดมีท้ายพอมาอัพไหมอัพไปเลยฮะ ฮะ ขาด4อันว่ะเวล4ดูในครั้งดิ เดี๋ยวรับอันนี้ก่อนนี่ไง ตอนนี้มันมีกิจเติมแล้วมันได้ UC คืนในเกมนะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะทุกคนเหลือเวลาแค่2วันเองอะใครจะเติม UC ช่วงนี้ก็มันจะได้คืนด้วยในเกมนะคะ รีบไปเติมช่วงนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดแล้ว แรกอันนี้ก่อนเฮ้ยนี่ได้2อันก็ขาดอีกแค่2ทุกคนที่มันจะมีแพ็คที่มันเขียนว่าได้ส่วนลดคูปอง600 UC อะมันอยู่ตรงไหนวะที่ผม
ได้อะไรไปบ้างแล้วครับ
ได้แรกฮะอ๋อ โอเคขอบคุณครับ เต็มเลยอยู่นั่นนี่ใกล้หมดละ แพ็คนี้ แต่เติมมาแล้ว นี่ไงเศษท้าย รับของเมื่อกี้ยังไม่หมด ตรงไหนอีกอ๋อ ว้า ครบแล้ว สวย และเลขเลยละกัน
ในใจครับ
ขอบคุณนะคะ ที่บอกคุ้มมาก สรุปไม่ต้องเปิดเพิ่ม สรุปกล่องนี้นะคะ ได้ kill feed หมดไปทั้งหมดทั้งสิ้น ตอนแรกมี 24,000 เปิดไป 14,000 UC ก็ถือว่าหมดไม่เยอะ
แจ๋ว
เอ๊ะ ใช่ป่าวะ 14,000 UC ก็ถือว่าไม่เยอะไหมวะ เอาเอฟเฟกต์ด้วยครับ
ไปเล่นโชว์เลย
Emotion เหรอ
หลายพันอยู่นะ
นี่ไงอันนี้เนาะ
เยอะ ลูกบาสครับ
ครับ
ทำไมน่ารักแบบนี้ครับ เธอครับ
ครับเธอ เรียกจังเลย ว่าไงคะ ว้า อู้หู เท่มากแม่ แค่นี้ แค่นี้
ไม่ถือปืนยืนเท่กว่า
หรอ การตั้งค่า เอาปืนออก อู้ เออ อันนี้เท่กว่า อันนี้เท่กว่า ไม่ถือปืนเท่กว่า ว้าเป็นไง เป็นยังไง สุดจัด